สารคดีชุดท่องแดนอริยสงฆ์แห่งสยาม ขอน้อมจารึกชีวประวัติของพระอริยสงฆ์ผู้ทรงไว้ซึ่งอิทธิปาฏิหาริย์และทานบารมี อันเป็นคุณานุประโยชน์ยิ่งแก่แผ่นดิน ด้วยจริยวัตรที่เรียบง่ายสม่ำเสมอเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมนั้น ท่านจึงเป็นที่เคารพรักเลื่อมใสศรัทธาสักการะ จากพุทธศาสนิกชนทั้งมวลตลอดมา พระราชวิทยาคมเถระ หรือ ที่รู้จักกันในฉายานามเดิมว่า หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ แห่งวัดบ้านไร่
มึงปฏิบัติดีมึงปฏิบัติชอบ มีศีลมีธรรมมีเมตตา มีการรักษาศีลรักษาทานปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระพุทธเจ้าจะไปอยู่กับพวกมึงนี่ถ้าคนไหนไม่ปฏิบัติดี ไม่ปฏิบัติชอบ ไม่มีศีล ไม่มีธรรม ไม่มีเมตตา พระพุทธเจ้าจะก็ไม่อยู่ด้วย กูพูดมาปานนี้พวกมึงก็เข้าใจ ฟังออกแล้ว กูพูดง่ายๆฟังง่ายๆเข้าใจไหม เออ
ปิยเถระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งพุทธศาสนิกชนชาวสยาม หากคำกล่าวที่ว่า ถนนทุกสายมุ่งเข้าสู่กรุงโรมนั้น เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเจริญทางด้านศิลปะอารยธรรมของชาวโรมัน จริงแล้ว ในสยามประเทศยามนี้ ถนนแห่งความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระอริยสงฆ์ ซึ่งเจริญด้วยอภิญญาบารมี จนเปรียบประดุจดวงประทีปแห่งธรรม ที่สาดแสงเจิดจรัสอยู่ในอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งนั้น ดูจะมากมายเหลือขนานับมากกว่ามากนัก อำเภอนั้นก็คือ อำเภอด่านขุนทดแห่งจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง หากจะกล่าวถึงชีวประวัติชาติกำเนิดของหลวงพ่อคูณแล้ว ก็เห็นจะต้องพลิกหน้าประวัติศาสตร์แห่งอำเภอด่านขุนทดดังกล่าวนี้ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีที่ผ่านมา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก อำเภอด่านขุนทดในขณะนั้น ยังคงตั้งที่ทำการอำเภออยู่ทางทิศตะวันตกของโรงเรียนบ้านหานในปัจจุบัน และยังเป็นอำเภอเล็กๆที่การคมนาคมแสนจะทุรกันดารนัก หมู่บ้านน้อยใหญ่แต่ละหมู่บ้านนั้น แม้จะอยู่ร่วมอำเภอเดียวกัน แต่การเดินทางไปมาหาสู่กันนั้น อาจต้องใช้เวลาเดินทางเป็นวันๆนั่นทีเดียว ทว่าความยากแค้นลำเค็ญจากท้องถิ่นที่กันดารนั้น หาได้เป็นอุปสรรคแก่การดำรงชีวิตของทุกคนไม่ ความมานะบากบั่น ความรอบรู้ชำนาญในอาชีพเกษตรกรรม อันตกทอดมาจากบรรพชนนั้น ทุกชีวิต ทุกครัวเรือน ต่างก็ดำรงชีพอยู่ได้ด้วยความสุขสงบเรียบง่ายตลอดมา บ้านไร่ตำบลกุดพิมาน อันเป็นต้นตำนานแห่งชาติกำเนิดของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ก็เฉกเช่นเดียวกัน นายบุญฉัตรพลกรัง กับนางขาวผู้ภรรยา ชาวบ้านไร่หมู่ที่แปดในขณะนั้น ต่างก็รู้กันว่า นอกจากจะมีอาชีพทำไร่ทำนาเช่นเดียวกับเพื่อนบ้านอื่นๆแล้ว ยังเป็นผู้ที่ใจบุญสุนทานยิ่ง และแม้ว่านางขาวจะตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอด แต่นางก็หาได้ขาดการไปทำบุญไหว้พระไม่ เช้าตรู่ของวันที่สี่เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดี แรมสิบค่ำเดือนสิบปีกุล อันเป็นเหมันตฤดูนั้น ความหนาวเหน็บจากราตรีที่กำลังจะผ่านพ้นไป เริ่มคลายลง คงเหลือไว้แต่กระไอเย็นแห่งลมหนาว ที่โชยผ่านยอดคูณอ่อนยามเช้า ดูเย็นสบายผิดจากทุกวันนัก ลุเวลาห้านาฬิกาเช้าโดยประมาณ อันเป็นสุภมงคลฤกษ์แห่งการจุติ นางขาว ก็ได้ให้กำเนิดทารกน้อยเพศชาย ซึ่งได้ให้ชื่อว่า คูณ ท่ามกลางความปิติยินดีของญาติพี่น้อง โดยเฉพาะนายบุญผู้สามียิ่ง ความปลื้มปิติยินดีของครอบครัวเล็กๆแห่งนี้ ใครจะคิดบ้างว่า จะได้กลายเป็นความปลื้มปิติ ของมหาชนทั้งประเทศในเวลาต่อมา และเด็กชายคูณผู้นี้ เห็นทีจะเกิดมาเพื่อเป็นสีแห่งตระกูลฉัตรพลกรัง เพียงหนึ่งเดียวโดยแท้ เพราะแม้เมื่อนายบุญกับนางขาว จะมีบุตรคนต่อๆมา ก็เป็นหญิงเสียทั้งสิ้น หาได้มีผู้ชายอีกไม่ ลำดับของพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนั้น จึงนับได้ดังนี้ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ นางคำมั่นแจ้งแสงใส นางทองหล่อเพ็ญจันทร์
ชื่อขมั่นจ้ะ นามสกุลทุกวันนี่เนาะวงการจนารัตน์จ้ะ สกุลเดิม ชัดพลกรังจ้ะคนที่สองของหลวงพ่อจ้ะ น้องสาวคนที่สามชื่อหล่อจ้ะ คุณพ่อคุณแม่นั่นพ่อนั่นชื่อบุญ แม่น่ะชื่อขาวจ้ะ จ้าอยู่ตรงนี้แหละ ทำนาจ้ะ อาชีพทำนา ไปทำนาไปช่วยไถไร่ไถนาทั้งนั้นเลยค่ะ
ชีวิตในเยาว์วัยนั้น เด็กชายคูณนอกจากจะเลี้ยงง่ายอ่อนโยนแล้ว ยังดูจะส่อแววบุญมาแต่น้อย ดังครั้งหนึ่ง ได้เกิดความวุ่นวายโกลาหลขึ้น อันเนื่องมาจากปลาตัวงามที่มารดาได้สู้ตระเตรียมไว้เป็นอาหารนั้น ได้อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ครั้นสืบถามก็ได้ความว่า บุตรชายสุดที่รักได้แอบปล่อยปลาคืนสู่น้ำไปเสียแล้ว เครื่องปรุงสำหรับต้มปลาในวันนั้น จึงต้องเปลี่ยนไปต้มผักไปโดยปริยาย บ่อยครั้งเข้า แม่ขาวก็แทบไม่อยากทำปลาเป็นอาหารอีกเลย
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีเลย
จีบสาวๆตามต่างตำบล
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี คิดว่าไปขาไปขาไก่ขางัวขาควายไม่มี ไม่
ชอบแต่